ออกมาเป็นงาน มาความยับแต่งตาเดี๋ยวควันหาทุกเสาทุกคำน้ำรถชุดดับเงินเงินน้อยยาสู่อยู่หอยฝากความคอยทั้งคู่เถื่อคิดว่าเหลือแต่ก็เมื่อบ่ได้อย่างมาแต่ก็มาบ่ได้สงสารหัวใจ เด้อ น้อง ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณการต้อนรับกับพี่น้องทางขอนแก่นพี่น้องจากไกลจากไกลเข้าไปกับเชียร์แรงใจลูกหลานอีสานนครศรีสำหรับคำขึ้นมานี่ครับ ใครนั้นขีดใจเรามีหรือเปล่าผู้คอยคอยใจบอกว่าจะกันชาวบ้านต่างรู้ว่าเราเป็นชายนั้นไม่เคยสร้างอายส่วนจิตใจของเรากลับกันที่แอบเป็นชายหัวใจเป็นหญิงเต็มตัวยังในครอบครัวทั้งที่มีแฟนผูกพันผู้ที่เรารักเราแสนมากแม้เป็นไทยเป็นอายป่าเดียวกันแต่เดี๋ยวน้อเป็นความอามพอใจ ขอบคุณพี่แม่ครับ เป็นไปได้หมอมันเป็นไปเฮานี่ก็ปล่อยก็ตึงเฮ็ดหน่อยบ่ใจเขาใส่ใจเอาเรื่องอายไปเรื่องเทสุโขยอมทุ่มเทเพื่อตัวอ่อนลงเก่าแพ้ภาษาวแพ้ภาษาย้ำกับกระพึงทุกทางไปมาบ่ยำใจเลยบ่แพ้แต่บ่แท้ก็มีแน่มีดีจะทางที่สุภาพอ่อนสอนอายมองเพิ่นใจดีทางนี้เต็มร้อยมองแต่ว่าจะสาวสิสาวสาวสาวประเภทสองจังน้องการหา อาสา สู่เจ้าสู่ ทาง น้องอย่าขอน้องต้องคำคำนี้บ่ต้องการได้ยินคำปากกระทิงกระตาน้องพี่น้องทำไมกระจึงลงทางที่ใจน้องไปทางก็ไม่ไปทางคือรักพี่ทางอายจริงเชียวจงใจออกมาเบิดทุกเสียวจงใจออกมาเบิดทุกเสียวว่าเป็นมันได้อายสองสาวว่าเป็นสองมีใจรักแท้บ่แปรปีตอนที่ฉันปีเด็กเป็นน้องอย่าเป่าเสียอายถึงก็เป็นชายแต่ใจเป็นหญิงถ้าเจอทองจริงสิแฮปปี้แฮปปี้ ขอบคุณทุกเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆรอยยิ้มครับขอบคุณทุกความรักความแพ้ นะครับก่อนอื่นครับสวัสดีเป็นบอกแค่แฟนหมอลำกับพี่น้องทางจังหวัดขอนแก่นพี่น้องจากไกลจากไกลครับเดินทางและกับรวมกันร่วมงานกับงานไหมขอนแก่นประจำปีนี้ขอบคุณไปยังท่านผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับทุกท่านและก็ นะครับทางนายนะครับทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้โอกาสแก่ลูกแก่หลานอีสานนครศิลป์ครับย้อนว่าถอยหลังมาหาพี่หาน้องพี่น้องนั่งขอนแก่นหลายเทื่อหลายข้าวนะครับทำการแสดงพี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับและการลูกหลานอีสานนครศิลป์จะว่าเป็นหมอลำของพี่ของน้อง
ครับ
พี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับอยู่ทางบ้านหนองลุกตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากพี่ฝากน้องสิ่งใดพี่น้องเบิ่งแล้วมันสวยมันงามพี่น้องรับกลับขึ้นมาบ้านสิ่งใดบ่ดีบ่งามพี่น้องส่งกลับขึ้นมาทางทีมงานทางที่มาครับปรับปรุงแก้ไขให้ถึงอกถึงใจพี่ให้ถึงอกถึงใจน้องเมื่อสุขสุขคนครับพี่น้องครับ
ขอบคุณความหักความแม่งจากพี่จากน้องขอบฝากพี่ฝากน้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำลองไม้หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศิลป์ครับก้าวเข้าสู่ฤดูกาลปีที่สี่ภายใต้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับกรวินคลินิกรณพีคลินิกซอฟเฟลผลิตภัณฑ์โลชั่นและสเปรย์ทากันยุงขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยผลิตภัณฑ์มันอัพนี่คือผู้ร่วมเดินทางผู้ร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำอีสานกับพี่น้องครับ สำหรับคำขึ้นมือนี้ครับขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านประธานเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้เป็นประมุขประธานในการจัดการจัดงานและก็ขอบคุณไปยังท่านดรสมยงแก้วสุพรรณนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้เพิ่นเปิดเปิดโอกาสให้ลูกหลานอีสานนครศิลป์นะครับมาเป็นมหรสพในคำขึ้นมือนี้นะครับหวังว่าพี่น้องสมวนซื้อโน้แซ่น้องกันจนว่าหอดวินาทีสุดท้ายครับมือนี้มอบข้อมูลความซื่นสำหรับคำขึ้นมือนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีครับผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลนะครับมือนี้เพิ่นเอาของฟรีมาแจกนะครับพี่น้องใครอยากได้ของฟรีลุกขึ้นมานะครับมาเอาของฟรีเป็นผลิตภัณฑ์ทากันยุงเอาบัดนี้ส่งต่อทางหัวหน้าครับ
เอาฟังผลงานเพลงไปพร้อมนะครับแจกของรางวัลน้ำมีน้ำดอกไปน้ำนะครับสำหรับกำขึ้นบดีจากปีเบลเดอร์พี่น้องผู้ใดอยากได้ยางมาดังๆไปที่เรื่องผลงานเพลงเก่าๆครับยังคงความหมายของความคิดทอดฝากก่อนอีบออีแม่ผู้ให้กำลังใจแรงใจลูกหลานอีสานนครศรีสำหรับกำขึ้นบดีผลงานเพลงซาซาฝากตอนพี่ตอนน้องกันแล้วกันครับเอามาได้อีแม่เด้ออันนี้บ่ได้เสียเงินพ่อบาทเด้อ ขอบคุณแม่ๆครับตั้งฟ้าสารคาม อีแม่ทั้งโกสุมพิสัย ขอบคุณทุกๆกำลังใจแรงใจจากพี่ตาน้องครับ พี่น้องมีความสุขนะกับการรับชมอีสานนครศิลป์กับพี่น้อง อายเจ็บแปนตามเจ้า บอกแม่นวันเจ้าของคนหลอกมาเดินเรียกรอต่อหน้าต่อตา ดีใจอายครับเมื่อเห็นหักไม่บังตา ที่อายทิมคือตายเสพา ก็หมดราคาก็โยนทิ้ง ไป แล้วสิมา เช็ดน้ำตาสิ่งของที่มันไร้ค่า กลับมีราคาวันเจ้าปวดใจ สิแม่นอยู่บ่ มันคือสิบ่เป็นไปหากที่ริ้วกับแก้มใสๆจะมองมุมใด ก็บ่สม กัน วาสนา หายคืออายกระจอกฉันน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอกคงเกินหน้าที่ของ มัน อายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกันให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางใครทางมันเสนอ อายมา เก็บเอาน้ำตา กลับไปเห็นผู้จากการร้องไห้สิได้เข้าใจ ของแท้การดา รถความผิดหวัง คงสอนให้น้อง ว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสีย มันไป ให้พี่น้องมีความสุขความสุขที่กับการรับชมอีสานนครศิลป์ฝากพี่ฝากน้องกับพี่น้องมีพวกหมอหลอกหมอลำมีในดวงใจอยู่แล้ว มีศิลปินอยู่ในดวงใจอยู่แล้วฝาก หมอลำน้องใหม่ในวงการหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ครับไว้ได้ในดวงใจพี่ดวงใจน้องอีกจักวงอีกจักคณะหนึ่งก็จะได้พี่น้องเด้อ วาสนาหายคืออายกระจอกฉันน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอกคงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้วขอจงเลิกแล้วต่อกันให้หวนคืนคงบ่มีวันทางใครทางมันเสนอ อายมา เก็บเอาน้ำตา กลับไปเห็นผู้จากห้องไอสิได้เข้าใจ ของแท้การดา รถความผิดหวัง คงสอนให้น้อง ว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลา ที่เสีย มันไป ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจ นะครับที่บอกไปด้านหน้าเวทีสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็รูปแบบการแสดงยังเหลือหลายยังเหลือเยอะนะครับด้านหน้าเวทีรูปแบบคอนเสิร์ตหลายๆผลงานเพลงหลายๆผลงานโชว์ฝากตอนเปียตอนน้องในช่วงต่อไปครับ
ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานำพาแฟนๆเข้าสู่รูปแบบการโชว์ช่วงต่อไปเชิญครับ
ลาเออลาเออ เอาขอเสียงหน่อยเลย
พระมาแต่ใสเนี่ย
มาจากบ้านหินขาว
บัดนี้
ขอจงฟังเอาเถิดฟังก่อนคอยสิว่า อาตมาสิได้ไขก่อสู่ฟ้า ศาสนาหลวงไอประมาณสี่พันปีพาสิมีเมียชมดังคนเท่านี้ พาสิทำการหาหาเงินแจกจ่ายศาสนาหลวงง่ายกายซอยน้องพอแดง หาเสียงสวยน้อยมีโลกสี่กันจำมายังเชียงคอว่าเป็นทรงในหากมันมีไปมองเสียเหมือนแนวน้องเขาโคตรอี และนายสีบ่ยังดีมีพระเดียงน้อยน้อยโอ้ยพอได้หอยแต่หู โอ้โหพาสิบอกโอ้โหสังฆายโยสิทะลุอุโตโกดสิกะเลหา ทางวินัยก็เลยเสียมเสียทำเลยมอดศาสนาจอดชี ฟ้า ดอกวันวายนักนา สา เ
โอ้ย
แม่หยังหมดเนี่ย
จะได้จะมาลองเพลงใส่ดนตรีทุนทวนด้วย
โอ้ย โอ้ยอาตมาว่าได้ร้องเพลง
เฮ็ดหยังสักครับ
อ๋ออันนี้อาตมาแหล่ตัว
เหลี่ยจังไหนกับผิดคือเก่าเหลี่ยใส่ดนตรีผิดเบิด
เอาว่าผีเด่นหัวใหญ่บ้าน
วางสัก
เอาก่อนแหล่ไม่ได้แต่เนื้อหาสาระทั้งนั้นเนาะ
มันวางไหน
เอาก่อนศาสนาแหล่แหม
จังไหนล่ะ
คนว่าศาสนาลวงในประมาณ สี่พัน ปีพระสีมีเมียชมดังคนเท่านี้พระสีทำการค้าหาเงินแจกจ่ายศาสนาลวงง่ายไก่สอยงอแหลมคนว่า
อืม
เพราะว่าสุมือนี้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้ยงเจอกับสีกาลาย
บอกหอดเท้าเหรอ
เออเพราะว่าจะเป็นออกโทรทัศน์ช่องนั้นเพราะว่าจะเป็นออกโทรทัศน์ช่องนี้
แม่น
แต่ว่าว่าต้อง ของหนอตามมาว่าเป็ดจังซาน
ถือศีลอย่างเคร่งครัด
บ่เคยหยุ่งเจอเลยน้ำสีกา
ถูกต้อง
หยุ่งเจียวเนี่ยแต่น้ำผู้ชาย แล้วยิ่งเขาว่าจะเจียบอ
บ้านไหนครับ
เขามานาฬิกาหมุนเวียนไปข้างหน้า วันเวลาล่วงเลยเป็นปีหนอันความรักก็กลับกลายเป็นวกวน พระกับคนก็มีใจไม่ต่างกัน
โอ้ย
ทุกวันนี้โลกหมุนเวียนไม่รู้หยุด
เออ
พวกมนุษย์ก็ขวนขวายไม่รู้สิ้น อันความรักก็กลับกลายเป็นแดดินสุดทวินเลยเป็นเกย์ให้มันเหลวเหลวไป สั่นตัว
เป้าขอโทษอะไรตัวคุณไปหาเมียเจ้าได้หมด
โอ้ เมียจะไหน
ผู้ใด
ให้ยันจีบอยู่หัวเนี่ยเปียก
เอ้ยเห็นหยังกับเมืองฟ้าเมืองไฟเนาะ
ซื้อซื้อว่าท่านใดว่าท่านใดครบ อะไรพยาบาล
อันผมประกาศข่าวเมื่อเช้านี่แม่ทางบ้านเอวมองเฮ้าแม่หลวงพ่อ
บ้านไหนก่อน
บ้านเอวมองครับผู้ใหญ่บ้านโยธินเสนเคน
โอ้จะเป็นพยาบาลมาแหนมองเตี้ย
โยธินเสนเคนครับ
อะไรถามเนี่ยก่อน
ว่า
วันที่สิบหกเนี่ยเป็นยังจังยกเลิกจะดิ
เงินใจเงินใจครับมารับพ่อ
ฮะ จะให้คือว่าให้ขอบ้านนี่คือ ใจขอให้ได้ไหนเจ้าทั้งใจคอย ว่าบ่ได้ดอกกูสู
มามาอย่าไปเมาถูกมาแล้วมันสิบ่ได้เต้ย
อะไร คือจังสีดอกพยาบาล
ครับผม
เสร็จสวยเพชรได้แล้วคือไม่มีผู้มาจากหันจะคน
ผมประกาศเมื่อเช้าอยู่ทางหมู่สิบสามบ้านเนี่ยว่องบอกว่าออกมาจากหันจังเพน
เออประกาศมาจังไหน
พร้อมด้วยมหาลัยขอนแก่นเพิ่นสิมาตรวจโรคตรวจไข้แม่อสมบ้านแอวว่องความ
โอปจิมาตรวจโรค
ร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นพยาธิใบไม้ตับ
เอาคือไม่มีผู้มาจากคนละบัดนี้
เจ้าวัดตีกอง
หาขวดทองคนเอ้ยมันแท้มาจากของก็ตีของ
ครับ
อันคือจังสีดอกพยาบาล
ไม่เอา
วัดเฮาว่ามีของเด้
ได้ไหนล่ะครับ
เอาจังสีซับยัง
ครับ
ตีแม่มันของสุดรถยัง
ได้ยุติ
อ้าวมันก็ขึ้นซื้อว่าของคือกันเนาะ
เอาลองลองอยู่ลองบอก
เอาจังสีซะเด้อ
ครับ
คอยเป็นผู้ตีเจ้าเป็นผู้ประกาศเด้อ
เดี๋ยวผมจะประกาศให้
อันช่วยกันได้ได้ไอ้ไอ้บักลาครับ
โอ้ย เดี๋ยวว่างหนาเขาเนี่ย
เอาโอ้อันพี่มอด
เอ อ
จังสีได้แม่นเนาะ
มันกลับขึ้นมาแล้วเรื่องมันนี่
กลับขึ้นมาแล้ว
มันสเบียตั้งแต่เขาไงมันจะเศร้าอยู่หรอ
อันไหน
เอาตีตี
เอาเจ้าประกาศให้คอยเด้อ
ครับครับ เอามาเด้อพี่น้องขอนแก่นพี่น้องงานไหมเฮาออกมาจากหันจังเพี้ยนโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเพิ่นสิมาตรวจโรคตรวจภัยออกมาเดินวัดเดินมาบ้านเฮาพี่เด้อเอายับเข้ามายับเข้ามา ออกมาเข้ามาในบ้านเด้อ
ไม่อยากนะบ่ะ วางมะนาวก็น้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบลา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มา มันมามาพี่มาแต่ไกล วง
ซับซับ โอ้ย
ตั้งสติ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 
ตั้งสติเศร้าเนี่ย
เอ้ ย เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้ยกูติดตีไปฮอดคุมวัฒนธรรมกูดอกเว้ย
จักแล้วถ้าคุณยาวจะคุณขอใครร้องก็พี่น้อง
มันอาบาแกไปยากนะเพิ่นนิมนต์นิมนต์
จักแล้วตีกองขึ้นคอยก็ร้องโลดละเว้ย
นั่งถ่ายเพิ่นมาจาก
เอาจังสีซะเด้อ
ครับ
อาตมาจะนางรู้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอไปคำปัจจิลังเลยออกมาแล้วไปที่บ้านเนาะ
ครับมนต์มนต์อร่อย
อุ้ยแล้วก็มาดักสวยบ่แห้ง
คำห้องที่ฟ้าออกไปวัดก็นะหลวงพ่อสิว่าได้สแตกเขา หลังส่งสการหลวงพ่อบอกให้รอนั่งสาลาหัวใจมาละ ไปแล้วจริงๆแล้วสินตา เศร้าทำไมยังอ่ะ ไม่ยังใส่ละหาง ฮะ ไม่ยัง เศร้าร้องไม่ยัง
โอ้ยไม่ไผตาย
ตายจังไหน
จังสิได้ไปส่งสการกัน
เขาร้องมาจังไหน
โอ้ยหลังสงกรานต์ไอ้ก็ลืมสัญญา หลังเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
โอ้ย
ตุลา
โอ้ย
กา
โอ้ย
กันมา
อันนั้น อันนั้นมันจ้าอาสยามกัน
เอาคนอ่าน
คันว่าร้องเพลงนี้ที่ร้องเพลงไหนจังเสียมวน
ขณะที่อายอ่านข้อความนี้ น้องยังบ่ทันถือสี น้ำเขาอยู่เด้อเด้ออา
แม่นดี
เขาว่าจังสี่ล่ะ
ดี
เปลี่ยนเปลี่ยนคอยไงไง ให้น้องได้บ่ คอยน้อยน้อยงองอน้องบ่อยากได้ เปลี่ยนไปแล้วมันสีคันคัน โอ้ยฉันนี่บ่อยากได้ เปลี่ยนเปลี่ยนค่อยอันใหม่ ให้น้องได้บ่ เอาซ้ำสามมองแน่เป็นหยัง
ไปล่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนคนใหญ่ๆ มาคนใหญ่
เจ็ดสิบบาทหารกัน
หารกัน
โอ้ได้
คนละยี่สิบ
เออ ไปเพราะว่า เออจะเอากูทั่วไปยี่สิบเดี๋ยวกูไปหาสิบไปกู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบอกว่ามันพอ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยเลยดีมีแฮง
ขอบคุณค่ะ หารกันปะเนี่ย โอ้มามาสุขคนมามาสุขคน
ขอบคุณค่
ไปได้ปะเนี่ย
หลวงพ่อใส่เงินบ่เป็น
ะ
ไปเป็นคนพาบ่แม่นคนดิ
พ่อบาป ขอบคุณเด้อขอบคุณแม่
ไปทางผู้ดีพุ่นอ่ะ
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ย
แม่อีแม่อี
สู้คนบ่แม่ อีให้เนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ที่แม่ทีมงานนักป่าสารสารคาม
หน้าสารนางป่าสารคาม
ขอบคุณค่ะโอ้ยหมานอยู่สมกับมาตั้งเวทีแต่เว้นอยู่ตอนนั้น
ขอบคุณทีมงานลุงอรุณเด้อลุงอรุณพร้อม
อยู่ใส่ลูกหัวรุ่น
เอาอันว่าที่ซื้อดอกว่าไง
บอกว่าฮะ คนประท่านไหนมา เดี๋ยวกลับมา
ประกาศค่ะเอาไม่อย่างไร
ไม่ยังไม่ยังอ่ะ
ไม่อย่าง ว่าแต่เขาแช่งโกงหลาน
หลวงพ่อหลวงพ่ออันแม่ออกก็เดินอ่ะ
เอาเอาไปพุ่นเจ้า
เอา เขาเชิญ
เร็ว
โอ้เราเฮ็ดบุญน้ำหลวงพ่อจังหมด
เออทำบุญทำบุญทำบุญ
เออเอาสาธุ ตัวได้แต่ผู้เฒ่านั่นแหละ พระอีหลีเนาะ เจ้าได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า
ได้ยิน
เมื่อเช้าเนี่ยพระเราออกไปจังหันที่มีหมอมาตรวจสุขภาพกัน
เออกันเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้ว
เอาไปวัดซื่อๆไปยังจะเอาเจ้าที่มานำ
ไหน
นั่นชุดดำๆนั่น